เรื่องราวของชองแคตาลิโบนะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับที่มีการอัปเดตก็คือวันนี้นะครับตามรายงานจาก The Evening Standard นะครับรายงานว่าสโมสรสเปอร์นะครับ ได้เปิดการเจรจานะครับกับชองแคตาลิโบแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่านี่คือเป้าหมายสำคัญนะครับของอังเก้ปอสเตโคกูในการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับชองแคตาลิโบนะครับมีผลงานที่โดดเด่นกับนีสและโชว์ผลงานในทีมชาติฝรั่งเศสได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในรายงานจาก The Evening Standard นะครับก็รายงานตรงกันว่าการเปิดการเจรจาของสเปอร์ในครั้งนี้นะครับอาจจะทำให้ Manchester United นะครับพลาดตัวการเซ็นสัญญากับชองแคตาริโบได้เนื่องจากกฎปัญหาทางการเงินด้วยนะครับแมนยูจะต้องขายออกไปก่อนมันอาจจะเป็นโอกาสของสเปอร์ก็ได้นะครับรอดูกันนะครับ